สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมมิ้นวิสารออโต้คาร์นะครับ ก็คือช่องวิสารออโต้คาร์นั่นเอง
Perfect.
ก็คือวันนี้เรานำเจ้า BENZ E สามร้อย BLUETEC HYBRID นะครับอ่าวันนี้เราพามาชมกันที่ตัวนี้นะครับ มีข้อดียังไงบ้างนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เป็น สองร้อยสิบสี่ แรงม้า ก็คือว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลบวกไฟฟ้านั่นเองนะครับผมอ่าฮะหลักๆก็คือประหยัดนะครับ ในเมืองนี่ก็ สิบหก สิบแปด โลลิตรได้เลยนะครับ ส่วนไปต่างจังหวัดก็ ยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง โลลิตรนะครับผม ตัวนี้เป็นตัว facelift แล้วนะครับ เจ็ด speed นะครับผม ข้างในเป็นภายในสีดำนะครับ ส่วนข้างนอกก็จุดเด่นก็มีเป็นไฟเลี้ยวนะครับ เลี้ยวตามนะครับ พริบพริบพริบกระจกก็เช่นกันนะครับ ตัวนี้เป็นสีออกแบบเทาขี้ม้านะครับผม ให้ความหรูหราสำหรับเบนซ์คันนี้นะครับ ข้างหน้าเนี่ยแปลงมาเป็นตัวเป็นหน้า เอ เอ็ม จี แต่คันนี้เป็นตัว Exclusive นะครับผม ออปชั่นก็คือคันนี้ก็คือจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ รอบคันนะครับ จะโชว์ประมวลผลอยู่ที่หน้าจอนะครับ นี่คือกล้องกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าสำหรับท่านผู้หญิงที่ ขับรถยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับ มีทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลยคันนี้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับผม เซ็นเซอร์รอบคันนะครับคันนี้ เซ็นเซอร์หน้าเนี่ยจะอยู่ที่ หก จุดนะครับ หก จุด เซ็นเซอร์หน้า หก จุด ครับ ดิสเนี่ยเป็นดิสสี่ล้อนะครับ <clears throat> ยางปี สองพันสิบหก รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับ ยางเนี่ยได้เปลี่ยนมาแล้ว ดอกหนาๆเต็มๆไปเลย ส่วนข้างหลังก็เซ็นเซอร์ หก จุดเหมือนกันนะครับ อ่า น้ำมันก็คือเติมดีเซลนะครับ ดีเซลนะครับ แต่แนะนำให้เติมดีเซลพรีเมียมดีกว่า ดีที่สุด โอเคครับผม มาดูภายในกันนะครับ ภายในเนี่ยเป็นภายในดำให้ความหรูหรานะครับผม ส่วนภายในเนี่ยที่จุดเด่นก็คือมี Pattern Shift นะครับ เร่งแซงได้นะครับผม ก็คือค่อนข้างตอบสนองดีเลยตัวนี้นะครับ เป็นเกียร์เจ็ด speed เกียร์เนี่ยจะอยู่ที่พวงมาลัยนะครับผม ปรับที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นความคลาสสิกของของเบนซ์อยู่แล้วนะครับ เป็นนาฬิกาแบบนี้นะครับส่วนช่องเก็บสัมภาระก็ค่อนข้างกว้างเลยนะครับมีเสียบ ยู เอส บี ยู เอส บี นะครับ ชาร์จแบตได้ปกติครับผม ที่ผมเคยสัมผัสก็คือผมสัมผัสอยู่ก็ใช้อยู่บ้างนะครับ ก็คือเจ้า BlueTEC Hybrid เนี่ยเราก็ไม่ต้องเข้าศูนย์ก็ได้นะครับ เราก็เข้าแบบพวกอู่ที่มีมาตรฐานนะครับ น้ำมันเครื่องเนี่ยเวลาเปลี่ยนก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมก็คืออันนี้มันก็คันนี้ก็มาอยู่ที่ประมาณแสนกว่าๆก็เปลี่ยนมาทุกอย่างแล้วนะครับ เปลี่ยนรอบหนึ่งก็ห้าหมื่น ห้าหมื่นโลเปลี่ยนครั้งห้าหมื่นโลเปลี่ยนครั้งห้าหมื่นโลนี่ก็เปลี่ยนไม่เยอะนะครับ ก็เป็นพวกแบบ น้ำมันเครื่องก็คือเราดูแลตามระยะก็คือว่าเราหาอู่มาตรฐานของเราได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเรากลัว เราก็เข้าไปในกลุ่มขับพวกแบบขับ BENZ E สามร้อยหรืออะไรเงี้ยอะฮะก็คือถ้ามันเป็นอะไรเราก็ถามแล้วก็ทำให้จบได้เลยในขับเขาก็จะมีตอบให้เราอยู่แล้วเพราะว่าสมัยนี้ก็คือง่ายนะครับเราเข้าเป็นสมาชิกขับ BENZ E สามร้อย BLUETEC HYBRID เนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกังวล เพราะว่าตัวนี้ใช้ดีนะครับ แบบว่าเครื่องยนต์ดี อัตราเร่งดีนะครับราคาไม่แพงนะครับออกออกห้างคันนี้อยู่ที่สามล้านเจ็ดเก้านะครับตัว Exclusive ครับผมตอนนี้มือสองเนี่ยก็ค่อนข้างลงมาเยอะถ้าใครหาเบนซ์ใช้อยู่แบบว่าติดต่องานเป็นเจ้าของกิจการหรืออะไรเงี้ยก็ถือว่าตอบโจทย์ก็คือเป็นหน้าเป็นตาได้เลยคันนี้ครับก็เจ้าเบนซ์คันนี้นะครับก็คือสนนราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับออกห้างก็ สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น ก็ลดลงมาสองล้านได้เลยนะพูดถึงว่าก็ก็คุ้มน่าใช้อยู่นะครับคันนี้ก็คือถ้าลูกค้าสนใจนะครับที่ดูคลิปนี้ก็โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์นะครับวิสารออโต้คาร์นะครับรถสวยรถดีคุณภาพเยี่ยมนะครับผม ก็ถ้าสนใจหรือชอบคลิปนี้นะครับมีเซลล์อีกหลายท่านหรือว่าจะติดตามก็คือมีทั้งผมและเซลล์อีกหลายท่านก็คือจะมีรถมานำเสนอให้ลูกค้าอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมส่วนไฮไลท์คันนี้คือโปรโมชั่นตอนนี้ก็คือมีการรับประกันเครื่องเกียร์ให้สองปี เจ็ดหมื่น โลนะครับผมสำหรับเจ้าเบนซ์คันนี้นะครับก็คือมีปัญหาอะไรก็เข้าศูนย์เบนซ์ได้เลยนะครับก็อะไหล่แท้นะครับศูนย์เบนซ์เลยใกล้ที่ไหนเข้าที่นั่นนะครับผมสำหรับวันนี้ผมมิ้นท์วิสารออโต้คาร์ต้องลาไปก่อนนะครับถ้าใครสนใจหรือว่าอะไรก็ติดตามไว้นะครับผมรถสวยคุณภาพเยี่ยมมีเยอะแยะนะครับผมโอเคงั้นวันนี้สวัสดีครับ
Perfect.